การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้องกวาง มีภารกิจผลิตจัดส่งและจำหน่ายน้ำประปา ให้บริการลูกค้าในอำเภอร้องกวางและอำเภอสองจังหวัดแพร่จำนวนกว่า 4,000 ราย ดำเนินกิจการและพัฒนาบริการเพื่อรักษามาตรฐาน หลังจากได้รับตรารับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกในปี 2562 ตลอดจนเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ของการประปาส่วนภูมิภาค และมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชนและสิ่งแวดล้อม ดังนี้ เกณฑ์ด้านกายภาพ มีบริการนอกเวลาราชการ มีขนส่งสาธารณะเข้าถึงสำนักงานได้สะดวก มีป้าย สัญลักษณ์บอกทิศทางเข้าถึงจุดให้บริการที่ชัดเจน มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ ทำให้สามารถบริการลูกค้าได้เร็วกว่ามาตรฐานที่กปภ.กำหนดร้อยละ 54.3 มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ มีป้าย หรือสัญลักษณ์แจ้งเตือนจุดสำคัญอันตรายที่ชัดเจน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีระบบคิวเพื่อความเป็นธรรม มีจุดแรกรับคอยอำนวยความสะดวก มีระบบประเมินความพึงพอใจ กำหนดเป็นเขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีบริเวณสูบบุหรี่โดยเฉพาะ เกณฑ์ด้านคุณภาพ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้องกวาง มีการออกแบบบริการที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามที่ได้รับข้อมูลจากผลสำรวจหลายรูปแบบ หลายช่องทาง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ตลอดจนมีการจัดส่งพนักงานเข้ารับการอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้พนักงานสามารถให้บริการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว มีจิตบริการ และส่งเสริมให้พนักงานคิดค้นนวัตกรรม หรือปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ เช่น ประดิษฐ์แอร์วาล์ว PVC ใช้เอง เพื่อชะลอการจัดซื้อ เพื่อลดอากาศในเส้นท่อ ลดปัญหาท่อแตกรั่ว จัดให้มีบริการที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ทุกช่องทางสัมผัส ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ เช่น ติดตั้งน้ำประปารายใหม่ โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ติดตั้งประปาผ่านเว็บไซต์ จองคิวออนไลน์ การใช้บริการที่สำนักงาน โดยแจ้งเพียงชื่อหรือเลขที่ผู้ใช้น้ำ หรือข้อมูลที่อยู่ ก็สามารถใช้บริการได้ทันที มีการลงทะเบียนรับใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ มีช่องทางการสื่อสารกับลูกค้ามากกว่า 7 ช่องทาง การชำระค่าน้ำ ค่าบริการ สอบถามร้องเรียนผ่าน 3 ช่องทางบริการออนไลน์หลักของกปภ. ได้แก่ เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และ LINE Official ปัจจุบันมีลูกค้าชำระค่าน้ำผ่านช่องทางอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องมาสาขากว่าร้อยละ 91.79 ของลูกค้าทั้งหมด มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนตามมาตรฐานการจัดการข้อร้องเรียนของกปภ.จัดเก็บสถิติข้อร้องเรียนผ่านระบบ Smart 1662 และการแก้ไขข้อร้องเรียนให้รวดเร็วตามมาตรฐาน SLA มีการบูรณาการการทำงาน เช่น ให้ความรู้เกี่ยวกับระบบผลิตและตรวจวัดคุณภาพน้ำประปาเบื้องต้นให้กับท้องถิ่น บริหารจัดการแหล่งน้ำจากแม่น้ำยม ร่วมกับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยม กรมชลประทาน และเพื่อส่งเสริมค่านิยมกปภ.มุ่งมั่นเพื่อปวงชน พนักงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้องกวาง ยังร่วมเป็นจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น และร่วมกันพัฒนาสำนักงาน จนได้รับรางวัลการจัดการด้านยาเสพติดในสถานประกอบการ โครงการโรงงานสีขาว ปี 2565 และผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตน้ำประปาตามโครงการ Water is Life จากกรมอนามัยในปี 2562 อีกด้วย